โอ้ สวัสดีครับผมกลับมากับเกม World Conqueror สี่นะครับ ตอนนี้เราจะกลับมา อี พี สอง กับสเปนนะว่าสเปนยังอยู่ไหมนี่ครับ แล้วแต่ตอนนี้อัปเดตปัจจุบันครับนายพลผมครับแอบเติมเกมครับนี่ครับ นี่ครับ โหดูสิโหดมากๆสองคนนี้ อันนี้ครับแต่ผมอยากได้นายพลกับนายพลที่มันเก่งเรื่องเรื่องเออ ไอ อย่างเงี้ยครับ เติมเกมแพ็คนี้โคตรคุ้มครับเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำครับนี่ครับแพ็คนี้ร้อยสิบได้สองพันสี่เพราะว่าถ้าเราซื้อแบบปกติ เนี่ยแค่สองร้อยได้แค่สองพันห้าครับไม่คุ้มครับ ก็ร้อยสิบนะครับ เออครับผมทำการไม่เสียเวลาไปเลยกันเลยนะครับ ถ้าปัจจุบันที่เราเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ ในปัจจุบันนะตอนนี้ก็ มีประเทศเรามีประเทศที่บุกมาเรื่อยๆ กลับมาบุกเรา โอ้ โอ้ขอโทษกับเสียงรบกวนนะครับตอนนี้เป็นไร ไม่มีหนึ่งหนึ่งแล้วครับ โอ้ my god มันบุกมามันบุกมา โอ้โหเยอรมันก็ไม่เก่งอย่างที่คิดแต่ต้องให้สเปนช่วยเนี่ย แบบนึง cast เกมอยู่ cast เกมอยู่
ฮะ
cast เกมอยู่ อืมตอนนี้ครับ โอ้เราได้เมืองสุดโหดไปละได้อันนั้นมา ที่มันมีค่าระดับสามเราคิดว่าจะใช้อันแรกก็คือวาตุตินวาตุตินมันเก่งทหาร มันเก่งรถถัง โอเคได้ได้แล้วนะครับต่อไปไปยุดเมืองนี้ครับ ยุดโรงงานมันก่อนให้มันเสียอย่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ผัดกะเพราใส่ผักผัดกะเพราไม่ใส่ถั่วงอกครับ
พี่ส้มทำหน้าที่ตัวเองเสร็จแล้วใช่ไหมเก็บเก็บคอแล้วก็ยกของไปเป็นที่เป็นทาง
ใช่ใช่ใช่
แม่ก็จะบอกว่าทำหน้าที่
ทีมเล่น Roblox ไหม
ร้อยหรือยัง พี่ส้มมันเรียบร้อยหรือยัง
ทีมนี่นะ
ร้อยหรือยัง
สังเกตนี่ให้ดีๆนะ
ร้อยหรือยัง
สังเกตจิงโจ้กล่องแถวนี้ให้ดีๆนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยตั้งแต่เรียบร้อยตั้งแต่นานแล้ว
อ่ะฮะ
คนเราดูเป็นธรรมดา
อ่ะฮะ โอ้
ผมคิดว่าผมมันผมจะแพ้ยังไม่รู้ครับเพราะว่ามันบุกมันบุกเมืองหลวงผมเลยแล้วดูดิ แพ้แน่เลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นหลายทีแล้วอ่ะผมเบื่อมาก
ผิด ตอนหน่อยได้ไหม
ไม่ห้ามติดเกมห้ามติดเกมไม่ดีไม่ดี มันมีต่อสุขภาพนะ เฮ้ย ยึดคืนยึดคืน
อยากจะเล่นเกมกับเราสักตาหนึ่งก่อนได้ไหม
นี่นี่นี่ดูดูดูเฮ้ยลาแลมเมลเมโรยังอยู่
นะ
มันชื่อดอมเมลเออดอมเมลอะไรอยู่ครับ เฮ้ยเราไปอยู่กันนี่
เล่นแบบจนเหนื่อยแล้ว
มันปัดเล่นกับเขาเลยเหรอ โอ้นี่ไอ้นี่ทำอะไรเฮ้ย ไม่ตายโง่อีกแล้ว
แต่เขาไม่ได้เล่นแบดมานานเลยนะเธอ
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเธอเล่นแบบ
ใช่
จะตามไปโอเค
ไปอังกฤษนะครับ
เนยเนย
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันแบบจนเบื่อยังดีกว่าไม่เล่นแบดเลย โอเคปะ เราเล่นแต่บอลกันเล่นแต่บอล
พี่ จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดจังหวัด จังหวัดสมุทรสมุทรสมุทร สมุทรปราการ
เนี่ยใช่นะ
สมุทรปรากา
สีน้ำถั่ว ไม่ ลูกนอนเล่ อะไรวะ
แม่ฮ่องสอน อันนี้ง่ายมากเลยนะไม่รู้ได้ไงเนี่ย
เพราะคนดูภาพไม่เก่งอ่ะ
จังหวัดอ่างทอง
อ่างทองมันง่าย ใช่ไหมพี่จุ๊บ
ใช่ง่ายขี้เลย ใช่ไหม แล้วมาต่อนะครับตอนนี้ โอ้ย damage เก้าสิบหกเลยอันนี้มันเยอะเก้าสิบเจ็ดเยอะกว่าหกร้อยอันนี้ damage เท่าไหร่เอ่ยสองร้อยหกสิบสี่ มันโหดมากครับผมแนะนำเลยตัวนี้ แต่มันมันมันฟรีด้วยมันไม่ได้ฟรีหรอกแต่มันก็ถือว่าดี
พี่ดิว ช่วยหน่อย
ไป
อะไรวะ คืออะไร คืออะไร
แบบกำลังจริงจังอยู่กำลังจริงจังอยู่เฮ้ยนะ
อ่างน้ำเหรอ บ่อน้ำ
วัดบอลฮะ ฮะ เฮ้ย อี พี สองเราอาจจะไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นนะครับตอนนี้เพราะว่า มันพยายามมันไอโซเวียตมันก็พยายามจะ counter attack ผมให้ได้ครับตอนนี้ แล้วบ้านผมก็ไม่ ไม่ค่อยบรรยากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
แต่ตอนนี้
แล้วตอนนี้ ครับ เราต้องลอง damage ตัวนี้ก็เป็นเพราะอะไร โอ้เผามาก เราเราจะไปบุกนี่ครับไปบุกวอร์ซอเอาคือหรือจะไปบุกนอร์เวย์ดี
ซื้อซื้อซื้อค่ะ
อะไรเป็นแพง
ไม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวแม่หนูมาเดี๋ยวหนูซื้อบอลให้
โอ้ย thank you เราไม่มีบอลเล่นแล้วเราจะซ้อมบอลที่ไหนไม่มีเลยเราไม่รู้จะซ้อมบอลที่ไหนแล้ว
อยู่กับแม่หนูแม่มีบอล แต่ว่าตอนนั้นทำไมพี่ซูอยากลงเรือมากกว่า ถึงว่าพี่ซูเป็นคนดีก็จะ ซื้อบอลให้
โอ้ยมันเริ่มบุกมาเรื่อยเหมือนเราจะแพ้ได้ทุกทีทุกทีแล้วอ่ะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อี พี สองตอนนี้ มันจะแพ้ด้วยซ้ำ แล้วบุกฝรั่งเศสได้ยังไงมันก็บุกมันยังไงมันก็มีประเทศอื่นอยู่ดีอะครับผมคิดว่า ผมแบบผมผมคิดว่าบุกอังกฤษน่าจะคุ้มกว่าครับ เดี๋ยวอังกฤษตรงแบบมันน่ากลัวมากอังกฤษ ไม่น่าไปอะไรตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องส่งทหารมาก่อน ตอนนี้ผมได้เมืองใหญ่ๆมาแล้วแต่ตอนนี้ ผมต้องพยายามต้านทานพวกนี้ไว้ด้วย พยายามต้านทานพวกนี้ไว้แล้วก็เราก็ต้องบุก ประเทศอื่นให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ ตกลงฝรั่งเศสเราทิ้งตรงนี้แถวนี้ทิ้งได้เพราะว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มเลยถ้าเราปล่อย ยังไงมันก็ไม่ค่อยคุ้มอยู่ดี บริหารขอได้ไหมบริขอขอขอ บริหารไม่ดีอ่ะ เราจัดการเอง ถ้าเราเราตรงนี้เมืองเราแตกเราก็สามารถ ง่ายอยู่ดีเราก็ต้องเมืองฟาร์มให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ตอนนี้ เราส่งทหารไปบุกโซเวียต เทียที่อะไรเทียที่ยี่สิบ บุกให้หมดเลยครับเพราะว่าแต่มันเราจะรู้ผมรู้วิธีจัดการโซเวียตละมันรถถังอ่ะมันไม่ค่อยเยอะเมืองมันใหญ่แต่มันไม่ค่อยเยอะแล้วก็แต่ข้างหลังอ่ะเพราะว่าเราจะให้ญี่ปุ่นจัดการครับเนี่ยเห็นไหม เพราะตัวนี้มันไม่ค่อยดูแลด้วยเราก็จัดการได้ง่ายเห็นไหมมันไม่ส่งทหารมาแล้วเนี่ย เราเราก็จัดการได้ละ easy นะครับมามา คุณนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าสองนี้ผมได้ผมจะเริ่มรีบส่งทหารไป ช่วยป้องกันเพราะว่า แต่ยังไงอังกฤษก็ ต้านทานผมไหวอยู่ดีแหละผมมันเก่งเกิน เก้าสามเก้ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ข้างบน อ่ะจ้ะ อ่ะจ้ะ อืม เฮ้ย เฮ้ยเสร็จโจรเสร็จโจร บุกเมืองหลวงมาเลย ถ้าเราสามารถจัดการอียิปต์ได้ก็ชนะก็ ชนะแถบแอฟริกาไปหมดแล้ว แค่พวกนี้ ทหารมันหมดทหารมันหนีหมดแล้วครับแต่ฝั่งนี้ผมขอยอมแพ้ก็ได้ตอนนี้ แต่มีในโพลเลอร์ได้ดีขึ้นเยอะเลยครับเนี่ยมันก็ไม่แย่ แต่ยึดวอร์ซอได้ก็ถือว่าจบคลิป ครับ อีปล่อยประเทศแล้ว easy แล้วเรา มีทหารอันนี้ด้วยไอ้ตัวนี้โคตรโหดเลย เริ่มกลัวแล้ว แล้วเรื่องนี้ไม่แตกก็จะดี โอ้ สุดโหดไปเลย เอาเมืองนี้ไปช่วยหน่อยได้ไหมสิเอาในเมืองเดียวขวาง จบแล้วครับท่านผู้ชม ปัญหาคนนี้มาก็คือว่าจบแล้วมันกัน ไม่เป็นไรเราสู้ต่อเว้ย โอ้ เดี๋ยว เฮ้ยก่อนจากกันดูว่าแต่จะเล่นกับมันโหดหรือเปล่า โอเคสมควรตายแล้วไป ไปตายซะ ไปจ้ะ แล้วก็ โอ้ ครับ โอเคครับสุดยอดแล้วครับ ครับหยุดได้ดึงแล้ว เราบุกวอร์ซอ หนึ่งใหญ่อะ อย่าให้มันบุกขึ้นมาอย่าให้มันบุกขึ้นมา โชคดีที่มันไม่บุกทางข้างหลังเรา ดูสิครับ โอเค จะบุกวอร์ซอเลยทีเดียว ตัวด้วยนะครับไม่เป็นไรครับ ไอ้นี่มาไอ้ไอ้นายพล นายพลที่มันเก่งปืนใหญ่มันมาแล้ว เรารีบกำจัดให้มันให้ได้มากที่สุดเท่าที่ได้ อืม มีของมีของ เฮ้ยมันแตกเลยเหมือนกัน เออคิดว่าผมจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ได้เพราะว่า ครับเราก็สามารถบุกถึงบอซอได้เรา เดี๋ยวก็สามารถบุกจนจบได้ เดี๋ยว จบคลิปครับจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย